เล่าบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่นะเมื่อสักครู่ได้ยินอยู่
แต่แต่ฝนฝนดังหนักสุด
<laughs> สวัสดีนะครับ ยามเย็นสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ กับการไลฟ์สดนะครับนะในรอบ สี่โมงของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับนะของทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันโคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ค่ะ
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ
อ่ะ มาแล้วหนึ่งพันท่าน วันนี้มาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปราย <laughs> แต่พ่อพลายยืนกินหญ้านิ่งๆ
<laughs> มาพร้อมกับความชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มฉ่ำแล้วก็แฉะแล้วด้วย <laughs> ตอนนี้นะครับฝนตกลงมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับฝนตกลงมาเยอะแยะมากมายเลยในช่วงเย็นๆนะครับ
<laughs> อ่า ใช่ ถ้าสัญญาณขาดหายไปก็คือเราลอยไปตามน้ำนะคะ
<laughs>
เสียงได้ยินเปล่าเสียงได้ยินได้ยิน
วันนี้เราต้องขอขอขออนุญาตจริงๆเนาะเปิดไลฟ์มาก่อนนะครับ
อืม
ก่อนสักสองนาทีสามนาทีนะเรากลัวไฟฟ้าจะดับกันมากเลยนะครับ นะเนื่องจากว่าเป็นฝนตกนะครับ ทุกท่านตอนนี้เป็นฝนตกมาเยอะเลย
ฝนตกหนักนะ
เป็น
แต่ว่า เอ่อ พ่อพลายบอกว่าเย็นชุ่มฉ่ำเนาะ ไม่ต้องกังวลเรื่องพ่อพลายจะไม่สบายเป็นหวัดคัดจมูกนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวตรงหน้าที่ตรงนี้เดี๋ยวแอดมินรับเอง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเรารับความเป็นหวัดเอง
เราจะเป็นผู้รับไว้ก่อนนะครับนะจะเป็นผู้รับไว้ก่อน
อืม อ่าเพราะว่าธรรมชาติของช้างนะ
นะ
ไม่ว่าจะเป็นช้างป่าหรือช้างบ้านนะ เขาก็คุ้นชินกับฝนอยู่แล้วนะคะ
ใช
คุ้น่ชินกับฝนอยู่ละ
ครับ
เห็นไหม เขาก็ยืนนิ่งๆ ยืนกินหล่อๆอ่า
อ่า
พร้อมกับกองอึนะ กินไปเยอะ วันนี้กินไปเยอะนะคะ
<laughs> ยืนกินแบบเท่ๆเลย
อืม
นี่อันนี้ก็อ้าวเมื่อสักครู่นี้ยืนกินอยู่อันนี้เดินไปไหนเอ่ย
เดินหนี เดินหนีอะ
เดินหนี
กล้องตามไม่ทัน
<laughs> นะ
อ่า หลบ
กินอย่างสบายใจท่ามกลางสายฝนนะครับ ฝนตกเยอะมากนะ
มีมีแอดมินเราพิมพ์ว่าหลบฝนกับพี่ควานใบกระท่อม
น้องเดีย
<laughs> ในกระท่อม
<laughs>
<laughs>
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้พวกเราเอิร์กอาร์กแล้วก็อารมณ์ดีนะครับ <laughs>
อ่าก็นั่นก็คือการอ่านผิดนะคะ <chuckles> อ่านผิดอ่านถูกนะคะ
ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่กับเรา สองพันห้าร้อย ท่านนะครับผมนะ
อืม
แล้วก็ส่งหัวใจนะครับ กดไลค์กดถูกใจนะครับ อีโมจิมารัวๆเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ก็วันนี้
นะ
สิบหกนาฬิกานะคะ เปิดไลฟ์มากันเร็วนิดนึง เนื่องจากว่าเราเกรงว่าเดี๋ยวไฟจะดับได้เนาะไฟจะดับได้
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของสัญญาณนะคะ เนาะก็เลยขออนุญาตมาเร็วนิดนึง
ครับ
แล้วก็ดูในส่วนสภาพอากาศฟ้าฝนด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเราก็บอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงฉันค่ะ <chuckles> เพราะว่า
<laughs>
สบายดี
สบายดีนะครับ เย็นสบายนะ เย็นสบาย
อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์เนี่ยก็พี่ควานก็เอาหญ้านะครับ ให้ให้กับพ่อพลายนะครับ ได้รับประทานนะ เอาหญ้าให้กับพ่อพลาย แล้วก็พี่ควานก็เลยบอกว่า มาทีไรพาฝนมาทุกที
ฝนตามฝนตามมาอ่ะ
หอบฟ้าหอบฝนมาด้วยนะครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้ว
น้ำท่วมพื้นแล้วครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพายเรือกลับนะคะ <chuckles>
<laughs>
พายเรือกลับบ้าน
นะกลัวน้ำท่วมนะครับกลัวน้ำท่วม
อืม
บรรยากาศก็เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับ
ใช
เย็น่ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ
เนาะก็สังเกตได้ว่าพ่อพลายของเราก็กินกันไปเยอะเลยทีเดียวนะ มีทั้งกองอึกองหญ้านะคะ
อ่า
ยืนสบายอารมณ์เลยนะคะ
นะ so good evening to everybody who is watching our streaming live at the Thai Elephant Conservation Center นะ
เนาะ
for the second live of today นะ at four P M for พลายศักดิ์สุรินทร์นะ our precious, our beautiful, the tusker bull elephants นะ we stay in the quarantine over here. For today is very special, right นะ at Nadia?
Exactly, because now it's raining.
It's rainy.
It's quite heavy too, <laughs> heavy raining.
Ah, it
But an elephant, they love it, right?
they love it. Yeah, they love it.
They love it.
And for the admin in Lampang province, they said in the Lampang T C is very hot.
So
<laughs>
<laughs>
You can share นะ <laughs> You can share.
I can send you some uh, rain.
Yeah, our rain นะครับ
Mm. But Saksurin, he love it. He love um not not the like the high temperature.
Yes, they love the rain นะ They love freshy นะ
Yes, they the rain.
It can make them cool down.
พลายศักดิ์สุรินทร์บอกว่าชอบเรนนะคะ ชอบฝนนี่จากศักดิ์สุรินทร์นี่เกิดทันเอ่อเรนนักร้องเกาหลีหรือเปล่า
จ้องเหรอ
เอ๊ะ เรารู้ รู้เลยนะอู้
โอ้
โอ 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 โอ
ขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยนะครับ
มี น่าจะเป็นแบบว่า เอ่อกิ่งมงกิ่งไม้ตกใส่หลังคา
<chuckles>
ต้องขออภัยนะคะ
เป็นเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับนะ
เออ
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการถ่ายทอดสด
อืม
ให้กับทุกท่านได้ชมนะครับ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับ
ระวัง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 
อืม
ในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะ
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ใช่ลำปางหนาวมากนะคะ ลำปางเปียกมาก
เปียกมากเลยนะครับ
เปียกมาก
อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ที่รับชมนะครับ
ไกลไปเลยไกลไปเลย
เนี่ยทั่วประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับ นี่เชียงใหม่ก็ร้อนนะครับ นะ สบายตัวไหมพี่บิลลี่นะ
พี่บิลลี่สบายตัวมาก
สบายตัวมากเลยนะครับ
อืม ฝนตกลงมานะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะนะคะ ก็ไม่สามารถห้ามฟ้าห้ามฝนได้
ใช่ครับ
อ่า แต่ว่าเราก็ยินดีนะคะที่จะมา ถ้าหากว่า อ่า ฟ้าไม่ ไม่แลบไม่ร้อง <laughs>
ฟ้าแมบ <laughs> โอ้โฮ ฟ้าแมบนะครับ นี่
ขอ อ่า รบกวนนะคะ ขอ inbox เฟซบุ๊กพระพิรุณให้หน่อยนะคะ
<chuckles>
อยากถามว่าทำไมชอบมาตอนไลฟ์นะคะ
<chuckles> แล้วก็เมื่อช่วงตอนที่เราไลฟ์ไปตอน อ่า บ่ายโมงครึ่ง
อืม
ฝนก็ไม่ใช่จะตกนะ
อืม
ในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับฝนไม่ใช่จะตกนะ
อ่า
กำลังมาตกพอดีเลยที่พอเราเริ่ม stream live นี่พอดีนะครับ
อ่า หลายท่านบอกว่าอยากได้ฝน อ่ะ เดี๋ยวเราส่งให้นะคะเดี๋ยวเราส่งให้
อา
เราบลูทูธไปให้
บลูทูธไปให้นะครับ
อ๋อ หลายๆที่ร้อน
ซึ่ง หลาย ๆที่ก็อาจจะร้อนแล้วก็ฝนไม่ตกไหมน้องนาเดียดูแล้ว
อืม ใช่ค่ะ นี่ แต่ว่าที่นี่ฝนตก ส่วนพ่อพายก็ยังสบายดีนะคะ
ใช่ครับ
อ่ายังสบายดี ก็ตอนนี้เล่นทรายค่ะ
ถ้าไม่เห็นแอดมินบิดกล้องใส่แอดมินเลย
อา <chuckles>
บิดกล้องใส่แอดมินเลย
อืม
<chuckles> พ่อพลายเล่นฝนสนุกเลยนะครับ
พ่อพายนอกจากเล่นฝนแล้วยังเล่นทรายด้วยนะคะ อ่าสังเกตว่าพ่อพายเล่นทรายด้วย
อา
แอดมินรักษาสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวก็ถึงได้บอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องพ่อพายจะเป็นหวัด เพราะเดี๋ยวเราเป็นแทนนะคะ
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเป็นแทน
เดี๋ยวเรารับไว้เองเนาะ <chuckles>
<laughs> พ่อพายเล่นทรายละ
เราจะเป็นผู้ปกป้องนะครับ ผู้ปกป้องพ่อพลายเอง นี่ใช่ไหมน้อง เดีย <chuckles>
เป็นผู้รับแทนนะคะ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกน้ำมูกไหล
ใช่ ๆ <chuckles>
เดี๋ยวรับแทน
จริง ๆ เราก็ทำให้ เขาเรียกอะไร วิตามินซีอยู่ในตัวเราเยอะ ๆ ก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยวขอแบ่งมะขาม
โดยการกินมะขามนะเมื่อวานเมื่อวานบอกเจ็บคอ
ของพ่อพลาย ใช่ๆๆ
เอ่อ หลายๆท่านบอกว่ากินมะขามของพ่อพลายเลย
นี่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 เขาเขาเขาเอางาขุดด้วยเขาเอางาขุดด้วย
เออเออนี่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 อ่า
น้อยครั้งจะเห็นนะครับพ่อพลายนะแน่
จากที่นอนหรือเปล่า
กำลัง
จัดที่นอนใหม่
จัดที่นอนเหรออ่าตระเตรียมนะครับที่นอน
อ่า
เนี่ย
เตรียมที่นอนใหม่อ้าวดูดูขุดขึ้นมา
จากจากที่ปกติเนี่ยเราจะเห็นพ่อพลายเขาจะเอาเท้านะครับ ในการ
ใช้เท้าเตะทราย
เตะเตะทรายนะครับ ขุดทรายขึ้นมา
อาจจะเป็นเพราะแบบพอฝนมันตกแล้วทรายมันแน่นไปไหมคะ
ใช่ใช่
เออพอมันแน่นไปเขาก็เลยแบบอ่ะเท้าเตะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยขึ้นมา
<laughs>
เอางาเนี่ยแหละอ่ะขุดไอ้ถ้าเป็นช้างป่าเขาก็ใช้งาขุดนะคะ
ใช้งาใช่ไหมอ่
อ่าใช้งา
เล็บสีนี่เหรอ
า
ใช้งาขุดนะคะ
ใช่ใช่ใช่นี่ดูดูดูขาหลังนะน้องนาเดียดูขาหลัง
อื ม นี
ไอ้ยา
่ไขว่ห้าง
มีการพ้อยเท้าไขว่ห้าง
อันนี้ขุดถึงชั้นดินเลยนะเนี่ย
นี่ขุด
ขุดถึงชั้นดินเลยเนาะ
<laughs> ใช่
มีลักษณะเป็นสีดำๆนะครับ
ใช่เพราะว่าดินติดที่งาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นอากัปกิริยาธรรมชาติอ่า
<laughs> ใช่ครับ
He used his tusk to
เนี่ยเว้ย กล้องเว้ย เนี่ยลูกเว้ย
dig the sand and now he used, no, not the sand, it's the clay, right?
Yes.
And then he used the clay to like go on his back and then spray the sand on his underneath belly.
And as I recall, like one of our video clip in the night time when they're sleeping, it's as area, uh, area, right?
Yes,
I, I think at that area.
in this in this area.
คนถาม ว่า
Yeah, in this area.
เมื่อคืนนอนกี่โมงสี่ทุ่มสามสิบห้า
อ๋อ เมื่อคืน
อ่า
หมายถึงแอดมินใช่ไหมคะ
<laughs>
แอด
สี่ทุ่มไม่เคยมีอยู่จริงอ่ะของพี่อ่ะ
เออ
<laughs>
ไม่แอดชอบนอนค่ะ เขาบอกว่าคนสวยต้องนอนนานๆนะเพลงของ TikTok ก็บอก
ก็ถามช้าง